สวัสดีครับก็อยู่กับผมอีกครั้งนะครับ Rei REAL ครับผม วันนี้จะมาเล่น Phantom Assassin กันนะครับ ตัวที่ ผมเนี่ยมีดวงกับมันมากที่สุดครับผมอ่า
ดวงวืดใช่ไหมพี่
แล้วทุกคนจะได้เห็นความคริบ่อยของผมครับ
อืมนี่ คนคาดหวังคนคาคนเขาคาดหวังอะไรอย่างงี้มันแน่นอน
ใช่แล้ว แล้วเพื่อนๆจะได้รู้นะครับว่าตีศัตรูจนตายคีไม่ออกเป็นยังไง มาดูกันครับ
<laughs>
มา let's go
ฉายา ฉายาคริติคอลเขาไม่ได้มาประโชคช่วย
Dire fortified their structures.
วิน
Your top tower is under attack.
รู้ว่ามอเนาะ
อืม
อ้าว
มันวินวอล์ก
ปาล์ม
มีดัตไหม
ไม่มีครับ เอาด้านหลัง
อุ้ย
เอาวาดาเคดาบลา
มารวมได้ไหมข้างล่าง
อ่ะ
Your bottom tower is under attack. This is not cool.
สวย
เออเทค
อู้คีทีเดียวตาย
เรียบร้อยชนะไฟ
<laughs> เมื่อกี้ขี้ทีเดียวไมเดนตายเลยอ่ะ <laughs> พันหกอ่ะ เกินเลือดไมเดนไปเลยอ่ะ
Dire Snow fortified their structures.
โอ้ย
นั่นไงเห็นไหมถึงมัน
สัญญาณ Wi-Fi
ถึงต้องมี ถึงต้องมีวอร์ดไงล่ะ ใช่ไหมพอมีวอร์ดปุ๊บ
สัญญาณ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮกเลยอะ
เออทำอะไร
The enemy's middle tower.
ไล่ ลำฟ้อนเล็บเลยอะอุ้ยโชโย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 เลย
อะไรวะอะไรกัน
โอ้ถ้าโดนเข้าไปทีเมื่อกี้ตายเลยนะเจ๊รู้เหรอ โอ้เกมเร็วอ่ะ
The enemy's middle tower
สวยน้ำตาลเนี้ย
The enemy's middle barracks are no more. Frosty.
โอเค
The enemy's middle barracks have fallen. Uh, let's talk about your top tower.
มีหวาดฟ้าอยู่นะ ถ้าเกิดให้ให้ปากเยอะหรือมันวินวอล์กเดี๋ยวจะปากเสริมเลย
เนี่ยปักแถบเนี้ย
โอเคครับ นั่นไง
เฮ้ย เอ้า
อ้าวสลับคนเหรอ
what
อ้าว Wi-Fi ไม่ถึงอุ้ยอีสัตว์
สลับทำไมวะ
คือนานี้เลยอะนานี้เลยพี่โดนสลับใช่ไหมตะเกีย
ใช่
ฮะ ถ้าถ้าไม่สลับตะกี้ได้ไปแล้วนะ
อืม เขาอยากสตันให้เฉยๆเออเราเข้าใจ
เออ เดี๋ยวนี้มันอันนี้มันจะออกคาถาไฟหรืออะไรหรือเปล่ามันถึงยิงแล้วมีสตันด้วย
ใช่ออกคาซาฟ้า
อ๋อ
สไนสาย support ไง
โอ้สตันทุกครั้งเพื่ออันนี้
<laughs> อุ้ยเจ็บอ่ะ
The enemy's middle tower won't be making any more appearances. The enemy's middle tower won't be making any more appearances.
อุ้ย
เออเกือบเกือบ win แล้วนะ sniper ไม่รอดแล้วมึง
<laughs> โอเค จี จี ขอบคุณครับเพื่อนๆ โอ้โห support ดีมาก
sniper ซื้อเกิด
โอ้เมื่อกี้อันได support ดีมากเลยครับ
รู้สึกว่าเวนเจนฟูสลับกันซื้อไอ้วาดกับผมเนี่ย
ก็ เออดีดีทีมดีมาก ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปคลิคลิโดย Phantom Assassin ครับผม ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะชอบกันไหมนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็ช่วยๆกันแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็น้องเจในวันนี้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม